ประกาศอัปเดตเกม Seven Knights ประจำวันที่ 13 เดือนพฤศจิกายนนี้นะครับผมจะมีการอัปเดตอะไรกันมาบ้างเนาะก็ต้องบอกตามตรงว่าอัปเดตบางอย่างเนี่ยก็ทำให้เพื่อนๆหลายคนเนี่ยน่าจะเล่นง่ายขึ้นพอสมควรเลยนะครับถ้าพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights RE:BIRTH กันด้วยนะครับ UgPhone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน แบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทเหรอ อยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่า หรือกลัวเปลืองเน็ตไหม ขอแนะนำโปรแกรม UgPhone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้ แม้ปิดมือถือ ปิดคอม ปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตาม สามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมง ไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ ประหยัดอินเทอร์เน็ต แบตเตอรี่ แล้วก็ค่าไฟ หมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติม เริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้น แต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้น ผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้น สามารถปล่อยเกมหนักๆได้ หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่า แต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียว สามารถดาวน์โหลด UgPhone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรก หรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับ
กำลังมองหาร้านเติมเกมอยู่ใช่ไหม ผมขอแนะนำเจ๊น้ำการค้าเลย ราคาสุดคุ้ม เติมง่าย สะดวก ปลอดภัย แอดมินคอยบริการ 24 ชั่วโมง ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย มีเกมมือถือให้เลือกหลากหลายเกม ไม่ต้องกลัว ID โตช้าอีกต่อไป เพชรเปิดกาชาไม่พอใช่ไหม ID ไม่ยอมเติบโตสักที ก็ใช้เงินแก้ปัญหาไปเลยละกัน ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับ
มาที่อัปเดตแรกกันก่อนเลยละกันนะครับผมอัปเดตแรกเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของการพูดถึงตัวละครใหม่ที่เข้ามา ซึ่งตัวละครใหม่ที่เข้ามาในรอบนี้เนี่ยจะเป็นตัวละครของเอลิเซีย ผู้นำของกลุ่มปฏิวัติแห่งลูมินัสนั่นเองนะครับส่วนตัวของเอลิเซียนั้นข้อมูลตัวละครเนี่ยยังไม่ได้ออกมานะครับผมว่า skill ต่างๆของเขาเนี่ยจะมีความสามารถอย่างไรกันบ้างเนาะในเรื่องของเอลิเซียตรงนี้เนี่ยอาจจะต้องรอไว้ก่อนหลังมีการอัปเดตเข้ามา หรือว่ามีการปล่อยประกาศ patch เพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะส่วนใครที่อยากจะรอเปิดนะครับก็อาจจะต้องรอดูแล้วกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเก่งมากน้อยแค่ไหน หลังจากมีการอัปเดตแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวยังไงผมก็จะเอามารีวิวให้ดูเพิ่มเติมนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะ ถัดมานะครับนอกจากตัวละครของเอลิเซียที่มาใหม่แล้วเนี่ยเขายังมาพร้อมกับกิจกรรมเนื้อเรื่องที่มาพร้อมกับตัวละครตัวนี้ด้วยนะครับส่วนกิจกรรมเนื้อเรื่องนี้เนี่ยก็จะเป็นกิจกรรมเดียวกับตัวของคิริเอลที่มีอยู่นะตอนนี้เลยก็คือการลง dungeon เพื่อที่จะเก็บแต้มแล้วก็เอามาแลกของรางวัลนะครับส่วนคิดว่าของรางวัลเนี่ยก็คงจะไม่ได้แตกต่างจากของเดิมนะครับผมยังไงตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าได้ของกิจกรรมเพิ่มกันไปในส่วนของตรงนี้นั่นเองนะครับ ถัดมาส่วนที่3เนี่ยจะเป็นส่วนที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับผมมันอาจจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถหาสัตว์เลี้ยงกันได้ง่ายขึ้นนะครับนั่นก็คือกาชา wishlist ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับโดยในกาชา wishlist ของสัตว์เลี้ยงตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่าหากเราเปิดกาชา wishlist ของสัตว์เลี้ยงครบ100 ครั้งนะครับเขาจะการันตีตัวละครที่เราเนี่ยเลือกให้เราเนี่ยอย่างแน่นอนนะครับซึ่งเราเนี่ยสามารถ wishlist ตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยได้ทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนาะแต่ถ้าในกรณีที่มันออกมาก่อน100ตัวเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะปรับให้เราเนี่ยได้รับ 4 ตัวอย่างแน่นอนเหมือนที่ wishlist ไว้ หรือว่าจะหลุด rate มาแล้วก็รอให้เราเนี่ยเปิดไปจนครบ100ตรงนี้เนี่ยก็อาจจะต้องรอดูตอนเกมมันอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมนะครับในส่วนของกาชา wishlist ของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะครับทีเนี้ยพอพูดถึงกาชา wishlist ของสัตว์เลี้ยงในหัวข้อที่ 3 แล้วเนี่ยหัวข้อที่ 4 ก็มากันแบบต่อเนื่องเลยนะครับเพราะว่าในหัวข้อที่4เนี่ยเขาจะเพิ่มสัตว์เลี้ยงใหม่มาให้เราเล่นกันด้วยนะครับผมทั้งหมด 4 ตัวด้วยกันนะครับโดยสัตว์เลี้ยงแต่ละตัวในรอบนี้เนี่ยจะเน้นในเรื่องของการสร้างสถานะผิดปกติที่เพิ่มขึ้นนะครับผมหรือว่าเอฟเฟกในเรื่องของการลดพลังป้องกันของอีกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นการลดป้องกันกายภาพหรือว่าการลดป้องกันเวทก็เช่นกันนะครับผมส่วนสัตว์ตัวไหนจะมีเอฟเฟกยังไงนะครับหน้าตาของสัตว์เลี้ยงเนี่ยก็มีอยู่ตามรูปที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับตรงนี้เองเนี่ยอาจจะต้องรอดูตอนเกมเข้าเพิ่มเติมเนาะในส่วนของตรงนี้นะครับผม ถัดมาหัวข้อที่5นะครับหัวข้อที่5เนี่ยเขาจะมีการอัปเดต costume ใหม่เข้ามานะครับอย่างน้อย 1 ชุดหรือ 2 ชุดด้วยกันนะครับในตัวของชุดแรกเนี่ยจะเป็น costume ใหม่อดีต 4 จักรพรรดิแทโอเงาแห่งการทำลายล้างนะครับซึ่งถ้าหากว่าใครนึกไม่ออกนะครับว่ารูปแบบของ costume ของเทโอที่อยู่ในหน้าจอนี้เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับให้เราเนี่ยไปสู้ในบอสกิลแทโอได้เลยนะครับเป็น costume เดียวกันกับบอสกิลของแทโอที่มีอยู่ณตอนนี้เลยนะครับส่วนราคาในการขายหรือว่าจะมาเข้าแบบกิจกรรมเนี่ยอันนี้ผมก็ไม่ทราบเช่นกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดของการอัปเดตเนี่ยไม่ได้เขียนไว้แต่ตรงนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของ costume อีกตัวหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้เข้ามาในวันที่ 13 นี้นะมันจะเข้ามาในวันที่ 20 ของเดือนนี้ด้วยนะครับผม costume ของยอนฮีที่เราได้เคยดู preview ไปก่อนหน้านี้แล้วนั่นเองหากใครนึกไม่ออกว่าเป็นชุดไหนผมจะขึ้นรูปให้ดูตามนี้เลยละกันนะครับโดย costume ของยอนฮีเนี่ยถือว่าเป็น special costume ที่มีมูลค่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับจากที่เราเคยดูเนี่ยเหมือนเขาจะขายอยู่ที่ 30,000 ruby นะครับผมค่อนข้างที่จะแพงอยู่พอสมควรเหมือนกันเนาะแต่แน่นอนว่าพอมันเป็น costume ใหม่ที่แพงมากขนาดนี้แล้วมันเป็น special costume ที่มีความ rare ขนาดนี้เนี่ยทุกๆอย่างในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็จะถูกเปลี่ยนแปลงไปทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของตัวละครเอ่ยรูปแบบ skill เอ่ยเสียงในการใช้ skill รูปแบบของโปรไฟล์หรือว่าตัวของกรอบรูปของโปรไฟล์เองก็เช่นกันนะครับจะโดนปรับเปลี่ยนไปทั้งหมดให้มันสมกับราคาที่เขาขายนั่นเองนะครับใครที่กำลังรอนะครับผมในส่วนของ costume ของยอนฮีเนี่ยสามารถเก็บเพชรไว้ได้เลยนะครับไม่แน่ใจว่าจะขาย 30,000 เพชรเหมือนที่เขาเคยประกาศไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าแต่จะมาแน่นอนในวันที่ 20 นี้นั่นเองนะครับผม ในส่วนสุดท้ายนะครับในหัวข้อที่6นะฮะนั่นก็คือกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีของเกม Seven Knights นั่นเองนะครับแน่นอนว่าครึ่งปีของ Seven Knights นั้นมันจะนับตั้งแต่เปิดรอบแรกเนี่ยก็คือตอนที่เกาหลีเปิดนะครับผมแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขาก็มาให้เราเนี่ยได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยนะครับซึ่งกิจกรรมฉลองครบรอบครึ่งปีเนี่ยมันมีหลายหัวข้อมากเลยนะครับเดี๋ยวเราจะไปพูดกันทีละหัวข้อแล้วกันนะครับหัวข้อแรกก่อนเลยนะครับเขาจะเพิ่มตัวของ banner ตัวของกาชาอันใหม่นะครับเป็นกาชาฉลองครบรอบครึ่งปีซึ่งตรงนี้เนี่ยจะไม่สามารถใช้ Ruby ในการเปิดได้และจะใช้ได้เพียงตั๋วจากกิจกรรมเท่านั้นนะครับโดยตั๋วเหล่านี้เนี่ยเราจะหาได้จากที่ไหนบ้างนะครับหลักๆเนี่ยจะมี quest ต่างๆที่เราเนี่ยสามารถทำเพื่อที่จะรับคะแนนแล้วก็รับรางวัลเป็นตั๋วเหล่านี้ได้ซึ่งจะมีรางวัลทั้งหมด2ประเภทก็คือตั๋วกาชาอันนี้แหละ1แบบนะครับกับตั๋วกาชาของสัตว์เลี้ยงเพิ่มเติมด้วยซึ่งตัวของ quest เนี่ยจะมี2รูปแบบด้วยกันนะครับก็คือ quest แบบทั่วไป1อันกับ quest arena อีก1อันนะครับแน่นอนว่าน่าจะได้หลายร้อยใบกันเลยนะครับผมน่าจะหลักร้อยใบแน่นอนแหละนะครับส่วนตู้ตัวละครนี้เนี่ยจะมีอะไรบ้างอันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับเพราะว่ารายละเอียดของตู้เนี่ยเขาก็ไม่ได้เขียนเอาบอกเอาไว้เนาะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมแรกนั่นเองนะครับต่อมากิจกรรมที่2นะครับผมกิจกรรมที่แจก Seven Knights ทั้งหมด7ตัวด้วยกันนะครับผมจากการล็อกอินทั้งหมด7วันนั่นเองนะครับแถมตั๋ว Seven Knights ตัวนี้เนี่ยก็สามารถเลือกได้ด้วยนะครับผมซึ่ง Seven Knights เนี่ยจะมีทั้งหมด8ตัวละครด้วยกันเนาะ ส่วนตัวละครตัวไหนที่น่าสนใจเนี่ยตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยอัปเดตเพิ่มเติมให้ละกันนะครับแต่หลักๆเนี่ยกิจกรรมก็คือล็อกอิน1วันนะครับผมก็สามารถรับได้1ใบกิจกรรมเนี่ยจะมีทั้งหมดล็อกอิน7วันนะครับที่เราเนี่ยจะได้ตั๋ว Seven Knights ทั้งหมด7ใบด้วยกันใครอยากทำตัวละครตัวไหนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคริสเดลโลนเรเชลนะครับหรือเวเนซ่าหรืออะไรพวกนี้ที่เป็น Seven Knights เนี่ยก็รอกันได้นะครับผมเราเนี่ยสามารถทำขึ้น C6 ได้อย่างแน่นอนอย่างน้อย1ตัวนั่นเองนะครับผมส่วนตัวผมเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นตัวของเรเชลนะครับเอามาเล่นในคอนเทนต์ PVE ซะเป็นหลักเนาะส่วนตัวผมชอบเล่นคอนเทนต์ PVE อยู่แล้วนะครับก็เลยคิดว่าจะทำตัวของเรเชลนั่นเองเนาะถัดมานะครับผมในส่วนของกิจกรรมย่อยสุดท้ายของฉลองครบรอบครึ่งปีนะครับผมก็จะเป็นกิจกรรมนักเดินทางครบรอบครึ่งปีนั่นเองตรงนี้เนี่ยยังมีของรางวัลต่างๆที่เราเนี่ยจะได้รับเพิ่มเติมอีกด้วยนั่นก็คือแหวนระดับตำนานนะครับผมที่เราเนี่ยจะได้ทั้งหมด2กล่องด้วยกันแต่ถึงแม้ว่าจะได้แหวนระดับตำนานเนี่ยแต่มันเป็นแหวนระดับตำนานเพียงแค่4ดาวเท่านั้นนะครับก็ถือว่าดีกว่าไม่ได้เลยนะครับ4ดาวตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆอาจจะนำไปผสมขึ้นเป็น5ดาวก็ได้นะครับหากวัตถุดิบเพียงพอเนาะและนอกจากนี้เองเนี่ยยังมีกล่องนะครับผมสำหรับอุปกรณ์ในการได้รับไอเทมระดับอดีต4จักรพรรดิอีกด้วยนะครับผมในส่วนของเพิ่มเติมตรงนี้เนาะ หลักๆนะครับผมในเรื่องของการอัปเดตที่จะเข้ามานะครับในวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้หรือว่าวันพฤหัสนี้เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมหลังจากที่เกมอัปเดตออกมาแล้วนะครับในเรื่องของรายละเอียดเกมเพิ่มเติมจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมเนี่ยจะมาอัปเดตเพิ่มเติมให้ในวันอัปเดตหลังจากนี้นะครับผมถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์เป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Seven Knights กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน